รวยถึงขั้นเศรษฐี เปิดคฤหาสน์หนุ่มศรราม มรดกที่ยกให้ลูกสาว หลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ พระเอกในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความติดดิน ซึ่งเขาก็เป็นลูกชายคนเดียวของนักแสดงในตำนาน คุณพ่อชุมพรเทพิทักษ์ กับคุณแม่มายุรีเทพิทักษ์ ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 20 ปี แต่ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานให้ได้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้ หนุ่มศรรามก็ได้มีประเด็นร้อนกับอดีตภรรยา ติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือกุ้งพลอยกนิษฐริน ที่สาดน้ำลายใส่กันไปมาไม่จบไม่สิ้น มาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้ว โดยทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวของทั้งคู่ อย่างน้องวีจิ ก็ได้ยกให้เป็นการดูแลภายใต้การดูแลของหนุ่มศรรามแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ส่วนทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็จะมีสิทธิ์ได้เจอลูกสาว แค่ตามที่ตกลงเท่านั้นค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าด้านหนุ่มศรรามเอง ก็ได้ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี รวมถึงน้องวีจิเองก็ดูเป็นคนน่ารักสดใสร่าเริงเอามากๆ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเปิดบ้านของหนุ่มศรราม ที่อยู่กับลูกสาวน้องวีจิและคุณแม่มายุรีค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวตั้งใจทำงานเก็บเงิน จนสามารถซื้อบ้านหลังใหญ่โตได้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าใหญ่โตอลังการและสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ